ผมนะผู้ใดเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าสวัสดีเลยด้วยครับ ใครเข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าสวัสดีนะครับ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าคุณความหวังนะครับมาก่อนเพื่อนเลยนะครับผู้ใดมาก่อนพี่น้องผู้ใดมาก่อนขอให้เฮงขอให้หมานครับผมนะผู้ใดมาก่อนหมู่ขอให้เฮงขอให้หมาน สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทุกคนนะสวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุขคนนะครับผมนะคุณวันนี้หมัดเดียวทุกคนหมัดเดียว มัดเดียวพี่น้องมัดเดียวมัดเดียวเข่งเข่งแขนแขนครับผมเดี๋ยวผ้า เบิ้งมัดบัวขาวพี่น้อง <laughs> วันนี้เป็นยังไงบ้างทุกคนสำหรับช่องทางการเข้ากลุ่มนะทุกคนนะครับทุกคนสามารถเข้าไปใน LINE แล้วก็พิมพ์ @toeyhd นะครับผมนะสามารถเข้ากลุ่มได้เลยนะครับนะเพียงแค่แจ้งแอดมินนะครับว่าอยากเข้ากลุ่มนะครับเดี๋ยวแอดมินเขาจะ ดำเนินการเองนะครับผมนะสวัสดีสวัสดีแล้วทักทายกันแล้วนะครับอย่าลืมนะครับเก้าอี้คนละหนึ่งตัว ขอบ่หลายพี่น้องขอบ่หลายนะครับนะ แนวทางผมนะครับไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับเพียงแค่1สมัครเน็ตนะครับ2นะครับ ขอเก้าอี้คนละหนึ่งตัวแค่นั้นพอทุกคนนะครับนอกนั้นคือ นะครับนอกนั้นคือผมให้เลยนะครับ โอเคป่ะพี่น้องใจแลกใจครับผม <laughs> ใจแลกใจครับผมนะทุกคนทุกคนกล้าให้ผมก็กล้าให้เห็นไหม พี่น้องกล้าให้ผมก็กล้าให้นะครับผมนะ คุณลำเฮงมันลำรวยทุกคนแล้วกันนะครับผู้ใดที่จิ้มลิงก์คลิกลิงก์แล้วนะครับผมนะขอบคุณมากๆจ้ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ทันนะครับผมนะจิ้มให้ผมหน่อยนะ <coughs> หมัดเดียวจ้ะทุกคน แล้วจิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับจิ้มแล้วนะครับพิมพ์พร้อมมาจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วนะครับเพิ่มเพื่อนแล้วนะครับพิมพ์พร้อมมาทุกคน อาจารย์ให้ถูก3ตัว ใช่ใช่ครับผมงวดก่อนนี่ งวดก่อนก็ได้โต๊ดไป <laughs> ได้แค่โต๊ดก็ดีใจแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ957นะครับ แม่นบ่เฮ้ยบ่แม่น ผมให้ไป957เนาะนะครับเลขมันออก579นะครับก็ได้โต๊ดไปอยู่นะครับ <laughs> ใส่นวมในเด้อจานเนี่ยโอ้ยหนักอยู่พี่น้องโอเคครับผมนะ ตามนี้นะทุกคน หมัดเดียว เดี๋ยวผมให้ก่อนนะครับหมัดเดียวนะครับ หมัดเดียวจ้ะ หมัดเดียวนะครับผมนะสำหรับใครที่อยากได้นะครับผมนะเลข3ตัวนะครับเลข3ตัวที่แตกไปงวดเมื่อกี้นะครับผมนะเลข3ตัวที่แตกไปงวดเมื่อกี้นะครับผมนะผมแนะนำเลยนะครับ @toeyhd นะครับพิมพ์คำนี้นะครับเข้าไปในไลน์แล้วพิมพ์คำนี้นะครับแอดมินคอยบริการทุกท่านอยู่นะครับ หมัดเดียวนะครับ @toeyhd นะครับเข้าไปในไลน์แล้วพิมพ์คำนี้นะครับตอนนี้คนดูก็ 3,200 กว่าคนนะครับ ใครจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์พร้อมมาเลยเด้อนะครับจะเป็น9อะไรทุกคน ทุกคนชอบ9อะไรดีกว่า ทุกคนชอบ9อะไรดีกว่า ทุกคนชอบ9อะไร ทุกคนชอบ9อะไรครับ มักเลข9 9ยังพี่น้อง มักเลข9 9ยังพี่น้องนะครับทุกคนชอบเลข9อะไรครับผม9อะไรนะครับมักเลข9 9ยังพี่น้อง 9อะไรเอ่ยใจตรงกันว่าเอา นะครับ ใครจิ้มลิงก์แล้วนะครับพิมพ์พร้อมมาจ้า เข้ามาใหม่นะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่เช็ควันเวลาด้วยนะวันเวลาตอนนี้นะครับเวลา 20:39 น.นะครับประจำวันที่30 พฤษภาคม 2564นะครับประจำวันที่30 พฤษภาคม 2564ทุกคนชอบ9อะไร95ผมให้ไปแล้ว เลข95ผมให้ไปแล้วพี่น้องผมไม่เอามาสายช้ำ <laughs> ผมออกมาสายซ้ำพี่น้องนะครับ9อะไรทุกคน95ผมให้ไปแล้ว ชอบ9อะไรดีกว่าทุกคนชอบ9อะไรทุกคน มัก9ยังพี่น้อง ฮะ มัก9ยัง93ก็สวยค่ะ94เนาะโอ้ย <laughs> มัก94หลายเลยพี่น้องนะครับอ่ะ ตกลงนะครับคือ9ตัวนี้พี่น้อง หัวแหลมๆนะครับหัวแหลมๆพี่น้อง หัวแหลมๆครับผมจะเป็นเลขไหนไม่ได้เลยนะครับเลข2กับบอแมนพี่น้องเลข5กับบอแมนนะครับผมนะหัวแหลมๆจังซี่นะครับเลข4พี่น้องนะครับ เลข4หมัดเดียว9449กลับได้กลับนะกลับได้กลับหมัดเดียว9449ครับผม มาคักๆ95พี่น้อง <laughs> นะหมัดเดียว94ครับผมนะถ้าชอบจัดเลยนะครับผมนะขอ เมื่อกี้ x 3,800อยู่โอเคครับ1 2 3 4 5โอเคครับ อย่าลืมนะรัฐบาลเขาเปิดรับแล้วลิงก์ด้านล่างจิ้มได้เลยนะครับผม โอเคป่ะพี่น้องนะครับเลขที่ผมให้นะทุกคน เลขที่ผมให้นะครับ เลขที่ผมให้นะถ้าใครสำหรับใครที่ชอบนะครับผมนะถ้าชอบนะครับ ผมแนะนำเด้อแนะนำ ให้ไปเล่นทึ่งนะครับ นะเน้นบนนะครับเน้นบนล่าง ซื้อไว้กันด้วยนะครับล่างกันไว้ด้วยแต่บนนี้เน้นนะครับให้เน้นบนล่างกันไว้ด้วยนะทุกคนนะครับสำหรับเลขนี้นะครับ94